สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะกุ้งจะมาบอกทุกๆคนนะคะว่าน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขานำเงินมาเคลียร์ให้นะกุ้งเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตามจำนวนที่ได้ตกลงกันไว้อะนะคะ แล้วทีนี้ที่สำคัญที่สุดที่นะกุ้งอยากจะมาในวันนี้ก็คือ อยากจะมาบอกขอบคุณนะคะ ทางรายการถามสุดซอยรวมไปจนถึงทีมงานทุกๆคนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงทุกๆเพจ อย่างขาดไม่ได้ก็คือเพจมัทุสรคุณเจนนี่แม็กซิมค่ะ แล้วก็น้ากุ้งต้องขอขอบคุณทุกๆความห่วงใยทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งให้น้ากุ้งตลอดเวลา จนน้ากุ้งสามารถ ได้รับเงินคืนจากน้องเจนนี่เป็นที่เรียบร้อยอะนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของน้ากุ้งค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยต่อไปน้ากุ้งก็จะต้องกลับไปทำหน้าที่เป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวปิ้งเหมือนเดิม ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะ ก็แวะเวียนไปอุดหนุนน้ากุ้งได้นะคะ ใน ตลาดทุ่งสงอะค่ะ อยู่พิกัดฝั่งตรงข้ามกับร้านส้มตำกรอบเมืองทุ่งสงอะนะคะ น้ากุ้งต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ